ทุกอย่างที่อาจารย์เปิดให้ดูนะครับ search คำว่า 12 rule of animation ก็เจอทุกอย่างนะ เอ้ย กว่าจะได้เรียน 10:30
แอนิเมชัน
อาจารย์ครับ
ครับ
ต้องพิมพ์คำว่าอะไรครับ 12 อะไรครับ
ก็ 12 rule rule อะ rule ที่แปลว่ากฎอะ of animation แคกมายาแบบ
ครับผม โอ้เนี่ยเจอแล้ว ผมห้องน้ำ
เชฟนะ
โอเค ทีนี้ ครึ่งเทอมหลังนี้เราจะเปลี่ยนโหมดการทำงานและวิธีคิดไปเลยนะครับ ก็คือเราจะไปทำงานในหมวดของแอนิเมชันนะ แล้วก็แอนิเมชันคือส่วนการทำงานหรือว่าส่วนใหญ่เราจะเรียกว่า animate นะครับ animate เฉยๆอ่ะก็คือการขยับนะ ส่วนใหญ่เราจะทำงานกันแบบใช้เครื่องมือน้อยมาก แต่ต้องทำวนๆ ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือตอนแรกเราจะคีย์สมมติว่ามี 20 เฟรมนะครับ เราคีย์ 1 ไป 20 ก่อน แล้วเราก็เล่นวนไป หา timing ที่โอเคก็เล่นวนไป ช้าไปทำให้เร็วขึ้น เร็วไปทำให้ช้าลงอะไรเงี้ย พอเราได้ timing ที่โอเคแล้ว เราก็มาคีย์ที่ อาจจะ1ถึงคีย์ที่เฟรมที่ 10 พอคีย์ 10 แล้วเราก็มาคีย์ 5 คีย์ 5 ก็ไปคีย์ 3 คีย์ 3 ก็ไปคีย์ 2 กับ 4 อะไรประมาณอย่างนี้นะครับ คือเราจะเข้าระหว่างไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ดูวนๆซ้ำๆขยับนิดหน่อย ดูอีกรอบหนึ่งขยับอีกนิดหน่อย ดูอีกรอบหนึ่งไปเรื่อยๆนะ งานแอนิเมชันที่ดีกับไม่ดี วัดกันที่ใครละเอียดกว่ากันนะครับ เครื่องมือจะน้อยมาก น่าจะน้อยที่สุดในทุกๆอย่างที่เราเรียนในมายาแล้วแต่ว่ามันวัดกันที่การทำซ้ำนะ ความละเอียดนะครับ โอเค เริ่มต้นนะครับ ขยับ กล้องมาเป็นมุม front เลย front หรือ side ก็ได้นะ จริงๆไม่ได้ต่างนะครับ คือจะให้ดูในมุมที่เป็น2มิติก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไป3ทีหลัง ก็ สร้างลูกบอลขึ้นมาลูกหนึ่ง โอเค มีใครเคยกดตัว F ที่คีย์บอร์ดปะ อันนั้นคือคำสั่ง keyframe นะครับ แต่ก่อนจะเริ่ม เดี๋ยวเราจะมาอธิบายก่อนเนาะ เริ่มต้นนะครับ แถบด้านล่างที่เราไม่เคยใช้กันเลย ตรงนี้นะ ด้านล่างนี้นะครับ เรียกว่า timeline นะ timeline ก็คือที่ที่เราใช้ keyframe ลบเฟรม ทุกๆอย่างเกี่ยวกับการทำงาน animation อยู่ในนี้หมดนะครับ ก็คือสามารถคลิกขวาแล้วก็ copy delete ใดๆ พวกนี้ได้นะครับ แล้วก็ ตัวเลข จะต้องเริ่มจากเฟรมที่1เสมอ ไม่มีเฟรมที่0นะครับ 0แปลว่าไม่มี เพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มทำงานเริ่มที่เฟรมที่1นะ แล้วก็ ด้านล่างนะครับ เรียกว่า time slider นะ ข้างบนเรียก timeline นะครับ ข้างล่างเรียก time slider slider ก็คือมีไว้สไลด์ timeline อ่ะ เป็นช่วงๆนะครับ สามารถยืดและหดไอตัว slider ได้ว่าเราอยากเห็นกว้างหรือ เราอยากเห็นแคบนะครับ ก็คือการซูมเข้าซูมออกนั่นแหละ นะ โอเคใช้เป็นนะ ถ้าเราอยากได้เฟรมเพิ่มเราก็พิมพ์ตัวเลขเพิ่มที่ด้านหลังนะครับ เราอยากได้เฟรมลดลงเราก็พิมพ์ตัวเลขที่ด้านหน้านะครับ สมมุติด้านหลังเราจะเพิ่มเป็น 5,000 อะไรเงี้ย เราก็เพิ่มไป 5,000 มันก็จะมี 5,000 เฟรมให้เราสไลด์ละ แต่ว่าสตาร์ทจากน้อยๆก่อนแล้วค่อยๆเพิ่มนะ เพราะว่า ถ้าเกิดเราสร้างเฟรมเยอะไปไอตัวซูมมันจะต้องซูมเยอะขึ้นนะ แล้วก็ปกติช็อตหนึ่ง มันก็ไม่ได้ยาวขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับ มันอาจจะประมาณช็อตละ500 1,000อะไรเงี้ย ทีนี้ ถ้าเป็นเวอร์ชันนี้จะมี จำนวน FPS มาให้เลยนะครับ FPS คืออะไร Frame per second ก็คือตั้งไว้ที่ 24 นะ ก็ตั้งไว้ที่ 24 ตลอดแล้วกัน แต่ถ้าใครเอาไปเข้าโปรแกรมตัดต่อก็ ไปเช็คด้วยว่าตอนเราตั้งเซตในโปรแกรมตัดต่อมัน 24 เฟรมต่อวิหรือเปล่านะครับ เพราะว่าไม่งั้นเวลามันจะเปลี่ยนนะ มันจะเคลื่อนนะ หรือถ้ามันมีการอัดเสียง ตั้งเฟรมให้เท่ากับ frame rate ที่เราอัดเสียงมานะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ frame rate ที่อัดเสียงจะอยู่ประมาณเนี่ย 29 ต่อจุด97 อะไรเงี้ย หรือไม่ก็ 30 นะครับ ก็ตั้งให้เท่ากับที่เราอัดเสียงก็ได้นะ แต่ในที่นี้ที่เราเรียนด้วยกันใช้ 24 ไว้ก่อนนะ โอเค หมดแล้วหน้าต่างการทำงานของ Animation มีแค่นี้ ทีนี้ วิธีการที่เราจะ keyframe นะครับ ก็คือให้เราเลือกเฟรมก่อน แล้วเราค่อยขยับของนะ เลือกที่เฟรมก่อนนะครับ ว่าเราจะขยับที่เฟรมไหนนะครับ แล้วเราค่อยขยับของ เช่น อ่ะ เราเลือกที่เฟรมที่1อ่ะ ทุกคนทำเหมือนกันก่อน เลือกเฟรมที่1เลือกของ อ่ะ เลือกของนะ แล้วเราเลือกที่เฟรมที่1นะครับ แล้วเรากด S อันนี้เป็นการคีย์ว่าเฟรมที่1ของอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้ว ให้เราเลือกที่เฟรมที่10
กดอะไร
แล้วเราค่อยเลื่อนของออกไป แล้วก็กด S ทีนี้พอเราเล่นในไทม์ไลน์ของเราก็จะขยับแบบนี้ ขยับไหม
ขยับครับ
โอเค ทุกคนสามารถทำแอนิเมชันได้แล้วนะครับ ยินดีด้วย In between โปรแกรมจัดให้ นึกออกปะโอเค ทีนี้เมื่อคีย์ไปแล้วนะครับ ให้ทุกคนกลับมาที่เฟรมที่1นะ แล้วก็ลบ keyframe นะครับ วิธีการลบ keyframe คือกดคลิกขวา ก็กด delete ได้เลย ถ้าเราจะลบอันเดียวนะ คลิกขวากด delete มันก็หายนะ แต่ถ้าเกิดเราจะลบเยอะๆ ให้เรากดชิปค้างไว้ แล้วรูด มันจะเป็นเส้นสีแดงนะครับ แล้วถ้าเราคลิกขวาก็จะเป็น delete จะสังเกตว่าเวลาเรากดแล้วมันมีเส้นสีแดงแบบนี้ มันจะมีสีเหลืองๆด้วย ซึ่งสีเหลืองๆอันนี้นะครับ ถ้าเราเลื่อนตรงกลาง มันจะเป็นการเลื่อนเฟรม แต่ถ้าเกิดเรากดที่ท้าย มันจะเป็นการยืดหดเฟรมนะครับ โอเคไหม ทันนะ ทันไหม ทันอยู่นะครับ โอเค อ่ะ ก็ลบ keyframe ไปก่อน เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ แล้วทำไมลบ keyframe แล้วไอ้นี่หายด้วย อ่ะ เราเผลอผิดเรากดไปลบที่คีย์บอร์ด อ่ะ โอเค กลับมาที่ลูกบอลนะครับ ทีนี้จะให้ทุกคนสร้างซีนเหมือนอาจารย์นะ
ไหนจะลบแค่คีย์บอร์ดนะ อืมนี่ไงนี่
เอาแบบเหมือนเป๊ะนะ ไม่ต้องดีไซน์เองนะครับ โอเค เดี๋ยว ขอไปหาน้ำกินแป๊บพูดมาชั่วโมงครึ่งเพิ่งได้หยุด